ມັກເຮັດວຽກ.
บ่มักเฮ็ดเวียก
ໄດ້ເງິນແລ້ວກໍເຮັດ ບໍ່ໄດ້ເງິນແລ້ວກໍບໍ່ເຮັດ.
ต้องได้เงินบ่จังเฮ็ดเวียกนะ
ໂດຍ.
โอ้ กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าพี่น้องเอ๋ยมาพบกันในมื้อนี้กับแม่น้องมินตาสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหาครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ๋ยครอบครัวน้องแฝดเนาะครอบครัวน้องแฝดก็คือน้องพลอยน้องลอยพี่น้องเอ๋ยอยู่ทางหลังแม่น้องมินตานี่แหละเฮือนเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ยังบ่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นจักเทื่อเนาะก็เป็นคลิปแรกพี่น้องเอ๋ยสิไปเยี่ยมยามถามข่าวทางครอบครัวของน้องแฝดเพิ่นพอดีว่าได้ยินข่าวว่าทางพ่อแล้วก็แม่ของน้องแฝดนี่ได้เลิกลากันใหม่ๆมันมาแหละพี่น้องเอ๋ยจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมน้ำกันเนาะโอเคพี่น้องเอ๋ยถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องแม่น้องมินตานี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ๋ยต่อไปก็จะได้พาทุกคนไปหาทางครอบครัวของน้องแฝดเพิ่นเนาะโอเคพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็แม่น้องมินตาก็ได้มาฮอดเฮือนน้องพลอยแล้วก็น้องลอยแล้วเนาะน้องฟ้าแฝดพี่น้องเอ๋ยที่ว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าพ่อแม่เพิ่นเลิกกันหั่นแหละพี่น้องเอ๋ยกะยังบ่ได้มาถามข่าวเพิ่นเนาะมื้อนี้แม่น้องมินตาก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วเด้อเนาะอันนี้ก็สิเป็นเฮือนของน้องพลอยน้องลอยแหละพี่น้องเอ๋ยอยู่ในบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะสบายดี
ສະບາຍດີ
สบายดีเด้อทั้งน่ะ
สบายดี
เลยทั้งสองน้องพี่น้องเลยเนาะจักคนใดเป็นน้องพลอยน้องลอยหน้าตาคือกันเลยคนใดเป็นน้องพลอยลูก
ນ້ອງ
ให้เป็นเอื้อยเป็นน้องวะนี่
ນ້ອງລອຍເປັນເອື້ອຍ.
น้องลอยเป็นเอื้อย
ໂດຍ
ปอย
ขออนุญาตถามน้องลอยก่อนเนาะน้องลอยนี่เป็นน้องวะลูก
ເປັນເອື້ອຍ
เป็นเอื้อยเอ้าลงอีกแล้ว <laughs> เป็นเอื้อยอายุเท่าใดแล้วล่ะตอนนี้
11 ປີຄ່ະ.
11 ปี
ໂດຍ
11 ปียังบ่ทันฮอด12เนาะ
ໂດຍ
11 ปีนะเต็มแล้วบ่
ຄ່ เดือน 2 เดือน
ยัง โอ้ น้องพลอยน้องลอยแล้วก็น้องพลอยเนาะน้องพลอยก็คือกันนะลูก คือกันเลย แบบว่าหน้าตาคือกันเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบ จำบ่ค่อยได้เนาะทั้งน้องเพื่อนนี่ก็ได้ ตอนนี้พักกันเฮียนอยู่ห้องได้เลยล่ะ
ป.3
ป.3เด้ใกล้สิขึ้น ฮอดแล้วเนาะฮอดห้องแม่แล้ว จำได้อยู่บ่แม่นี่ แม่ชื่อนี่ใด
ชื่อครูทุ่งมา
ครูปัทุมมา <laughs> น้องอนาพลอยเด้ จำได้อยู่บ่
จำได้เลยว่าคือใกล้อยู่ที่บ่ได้
<laughs> เดี๋ยวจำแม่บ่ได้นะ
เห็นเพิ่นอยู่ในนู้น
น้องพลอยน้องลอยนี่คือได้ยินข่าวว่าพ่อแม่เลิกกันใช่ไหมลูก
โดย
โดย
เลิกแต่โดนบ่
อาทิตย์หนึ่งแหละ
หาก็ได้อาทิตย์หนึ่งบ่
โดย
เพราะว่าอยู่ใกล้กันอยู่หักบ่ฮู้พี่น้องเลยเนาะ
นกมือโดยเพิ่น
พ่อแม่เลิกกันนี่เจ้าบ่คิดฮอดพ่อบ่ลูก
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่
โดย
น้องพลอยเด้
คิดฮอดคือกัน
คิดฮอดคือกัน
เนาะเพิ่นเป็นไปเลยเนาะย่าเลยเนาะ
แล้ว ตั้งแต่เพิ่นไปนี่ยังพอได้มาเลยบ่
บ่ยังบ่ได้มา
บ่ได้
เจ้าก็อยากให้เพิ่นมาอยู่บ่
บ่อยากให้มา
บ่อยากให้มา
โดย
เป็นหยังลูก
คนป้ากันกับแม่เพิ่นจีกว่าตุ้มตาล
หย่ากันเรียบร้อยแล้วจิกใบน้ำตาลเรียบร้อยแล้วอ้าวแล้วเจ้าบ่คิดฮอดเพิ่นบ่ซั่น
โดย ฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่
โดย
คือว่าบ่ให้เพิ่นมาซั่น
ไปเพิ่นมาไปจอบเพิ่น
ไปจอบเอา
โดย
เพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่นำแม่พู้น
อยู่นำแม่เพิ่น
โดย
บ้านใดก็แม่เพิ่นน่ะ
อยู่เทพพู้นแหล้วผมบ่ได้อยู่บ้าน
อ๋อเพิ่นไปฝั่งไทยแล้วบ่ตอนนี้
โดย
โอ้ เป็นหยังลูกเพิ่นคือปะกันพ่อกับแม่จ้ะนะ
เพิ่นหายกัน
เพิ่นให้กัน
โดย
เป็นพี่ช่างคือให้กัน คือว่าอยู่น้ำกันตั้งแต่โดนแล้ว
กันกับเพิ่นบ่ไถหุดไถนาแล้วก็ให้ดำเพิ่นบ่ไถนาให้ดำ
โอ้
มาน้อย
เพิ่นบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
โดย
การหน้าบ่ได้มา
บ่เฮ็ดนาบ่คาดนาบ่ไถนาแม่นไผสะพาเฮ็ดนาบัดนี้
มีไผปะให้กับเจ้าเฮ็ด
โอ้ป้าให้คนเฮ็ดบ่
โดย
ได้หลายอยู่บ่เฮ็ดนาน่ะ
บ่ได้30 40
30-40 ศอก
โดย
แล้วปีนี้แหละเลยบ่ได้เฮ็ดเลยบ่นานี่
โดยบ่ได้เฮ็ด
อ้าวแล้วเฮ็ดจังได๋สิมีข้าวกินบัดนี้
บ่จักขอเอา
ไปหาคอเอา
โดย
อ้าวไผสิเป็นคนขอลูก น้องพลอยน้องลอยนี่บ่ ฮะ
โดยเป็นอะไร
เอ
โดย
อ
ตาย
ป้าโตฮะแล้วแม่เจ้าไปใช้ลูกตอนนี้
ไปโลกา
ไปโลการับจ้างบ่
โดย
มามันจะเพิ่งนึกถึง
พ่อแม่แยกทางกันเลยเนาะ
โดย
เจ้าเห็นเพิ่นให้กันบ่
เห็นหายกัน
เพิ่นให้กันเรื่อยบ่จนถึงขั้นได้ป้ากันนี่
หายเรื่อยแล้ว
ให้เรื่อยแล้วทนบ่ได้เลยเนาะ
โดย
พากันกินข้าวกันยังลูกมื้อเช้านี่
ข่าวกับปองกับปลา
ปลากระป๋อง
โดย
<laughs> ปลากระป๋องหรือว่าปองปลาเนาะ ฝาแฝดที่ เป็นคู่แรกพี่น้องเอ้ยอยู่ในหมู่บ้านโคกประวายเนาะที่ใหญ่หนนะใหญ่ซ้ำนี่แล้วเนาะ
โดย
ก็ในบ้านนี่ก็มีหลายคู่อยู่หากแต่ว่ายังน้อยแต่ว่าคู่ใหญ่ซ้ำนี่หาก็มีแต่น้องพ่อน้องลอยแหละพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นตาแพงตอนนี้เฮียนอยู่ห้องป.3นั่นล่ะ
โดย
ปีนี้ก็สิข่าวอยู่ที่โรงเรียนน่ะ
เขา
ข่าวคือเก่า
โดย
เป็นจังไดปื้มสอเตรียมได้เบิดละบ่
ยัง
ยังอยู่ และความคิดนี่สิเฮียนไปห้อยขันได้ลูก
ป.7
ม.7
โดย
โอ้ความฝันสูงอยู่ได้เนาะเฮียนจบแล้วความฝันอยากไปเฮียนยังต่อ
เรียนเป็นแพทย์เป็นหมอ
โอ้ไปเป็นแพทย์พุ่น <laughs> นางลอยนี่สิไปเป็นแพทย์บ่ลูก
โดย
โอ้เป็นยังเจ้าคืออยากเป็นแพทย์
รักษาคน
อยากรักษาคน
โดย
ตอนนี้ก็อยู่เพื่อนกับ แม่เฒ่าแล้วเนาะ
โดย
มีแม่เฒ่าคนหนึ่งอยู่นำอยากมารักษาแม่เฒ่านำบ่
โดย
นางลอยน้องพลอยเด้
คือกัน
อยากไปเฮ็ดเป็นแพทย์คือกันบ่
โดย
ตอนนี้หาก็อยู่ห้องป.3พี่น้องเลยแต่ว่า ความฝันของน้องทั้งสองคนนี่อยากเรียนฮอดม.7เนาะล่ะเนาะ แล้ว ตอนนี้ก็กำลัง เริ่มเลยได้พี่น้องเลยกำลังเริ่มจะ เปิดไข่โซเคียนใหม่แล้วเนาะแต่ว่าน้องพ่อน้องร้อนนี่ก็ยังขาดอยู่เนาะเครื่องสุดเขาโรงเรียนก็ยังไม่ทันได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
น้องพ่อน้องร้อนนี่พากันอยู่เฮือนคู่มือบ่ลูก
โดยไม่เคยกับหาเก็บพื้น
ไปหาเก็บฟืน
โดย
เฮ็ดหยังแน่ซอยแม่ซอยแม่ตู้
หนึ่งข่าวล่างถ้วยล่างบวง
โอ้ได้หลายแนวได้นี่เนาะน้องลอยเพิ่น เจ้าน่ะเป็นเอื้อยบ่ล่ะ
โดย
<laughs> เป็นเอื้อยเป็นน้องลอยนี่เป็นเอื้อยแล้วก็น้องพลอยนี่เป็นน้องเนาะ
โดย
หน้าตานี่คือกันเลยอู้
โอ้ย
จำแนกบ่ค่อยได้พี่น้องเลย เป็นสาวฟ้าแฝด
โดย
<laughs> ที่กำลังเป็นตะแพงเนาะ
โดย
เฮือนของ น้องพลอยนี่ยังขาดยังหล่าตอนนี้ ขาดแห้งที่สุดในครอบครัวของเจ้านี่
ขาดไฟฟ้า
อ้าวเฮือนเจ้าบ่มีไฟฟ้าบ่
บ่มี
โอ้พักกันใช้ยังใส่ลูกแต่ละมื้อนะ
เธอก็ใส่ตะเกียง
ใช้ตะเกียงบ่ใส่น้ำมันเอาหั่นบ่
โดย โดย
โอ้ แล้วไฟฟ้าบ่มีแบบ น้ำในนี่ได้สาใส่อยู่ใส่ลูก
ขอเอา
น้ำกับคอเอาบ่
โดย
เจ้าไปใส่น้ำไผ่
เป็นแบบเวียง
โอ้ใส่น้ำไม่เถาเวียงบ่
โดย
โดย ไฟฟ้านี่ก็ยังบ่มีใส่เนาะเฮือนน้องพลอยน้องลอยนี่เนาะ
โดย
โอ้อันนั้นเด้เป็นยังเหล้าขาวบ่ลูกอ่ะนะ
โดย
ยังมีอยู่บ่ขาวนะ
บ่มี
โอ้มีแต่เหล้าซื้อบ่
โดย
ไข่เบิ่งได้บ่ลูก
ได้แต่มันบ่มี
บ่มีหยัง
โดย
โอ้ <laughs> เหล้าเปล่าเนาะ เพื่อนน้องพลอยน้องลอยเนี่ยก็มีอยู่เหล้าขาวแต่ว่าบ่มีข้าวพี่น้องเลยตอนนี้พากันซื้อกินบ่ข้าว
ซื้อ
ซื้อกิน เพราะว่าแต่ปีก่อนๆเพิ่นก็เคยเอาข้าวให้ทั้ง แม่ตู้เพิ่นอยู่พี่น้องเลยเนาะก็เป็นข้าวเจ้า แต่ว่าปีนี้ก็ บ่ได้คอย มาลิ่นน้ำเพิ่นปานใดเพราะว่า บ่ได้คอยมีเวลามาลิ่นน้ำเพิ่นแน่เนาะอันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าทางพ่อน้องแฝดเพิ่นนี่แยกทางกันพี่น้องเลยพ่อกับแม่เพิ่นเนาะก็เลยมาเยี่ยมยามถามข่าวมานี่ก็ได้ และความรู้สึกตอนนี้เป็นจังได๋ลูกอยากให้พ่อกับแม่คืนหากันอยู่บ่หรือจังใด บ่อยากให้คืนหรอบ่หรือว่าให้คืน
บ่อยากให้คืน
บ่อยากให้คืน
โดย
โอ้
แม่ พูดมาแม่ก็บอกเอา
คืนมาแม่ก็บ่เอาคือเก่า
คืนมาน่ะแม่เจ้าบ่เอาแต่ว่าเจ้านี่ยังนับถือฮักแพงพ่อคือเก่าอยู่บ่ลูก
โดยเบื่อ โดย
โอ้โดย แต่ว่า แม่เพิ่นบ่เอาซื่อๆเนาะ
โดย
สาเหตุหลักๆก็คือเพิ่นบ่มักเฮ็ดเวียกบ่อันที่ปะกันน่ะ
โดย มักเฮ็ดเวียก
บ่มักเฮ็ดเวียก
ได้เงินแล้วก็เฮ็ดบ่ได้เงินแล้วก็บ่เฮ็ด
ต้องได้เงินบ่จังเฮ็ดเวียกน่ะ
โดย
โอ้ แสดงว่าแม่นี่บ่มีเงินให้เนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นก็เลย เลิกลากันแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยแยกทางกันแม่ห้างบ้านแม่น้องมินตานี่หลายหลายพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าแล้วก็ได้ คือพ่อแม่ของน้องแฝดนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่หาก็เลิกกันแม่ใหม่นี่เนาะมันมาเลยพี่น้องเอ้ย ก็เป็นแต่รู้ตนสงสารบัดนี้แหละมีแต่แม่เจ้าและเป็นเสาหลักของครอบครัวบัดนี้เนาะ
โดย
ต้องคือมื้อนี้ก็ไปหาโลกก้าบ่
โดย
หาโลกก้ามาซื้อข้าวสู่ลูกแล้วก็แม่ใหญ่เห็นเด้แม่ใหญ่เพิ่นก็ได้ เป็นยังไงแม่ใหญ่
โดย
<laughs> อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ บ่มีแต่ ข้าวน้ำจำปานี่แหละเนาะ
โดย
มีแล้วข้าวน้ำจำปา
โดย
มีเงินก็ซื้อบ่มีเงินก็ขอน้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละ
โอ้
น้ำหมู่
คือบัดนี้ผัด ยังมีแต่แม่แล้วก็น้องพลอยน้องลอยนี่นะสิได้ช่วยแม่เนาะ
โดย
เพราะว่า น้องอะนะน้องพลอยเพิ่นนี่บ่ค่อยเว้าเนาะมีแต่น้องลอยเพิ่น <laughs> เพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่ง
ไปมาถ่ายก็มีแต่ผู้นั้นแหละ
โดย ใหญ่ไปนี่เพิ่นสิไปเฮียนแพทย์พี่น้องเอ้ย น้องลอยเพิ่นนี่น้องพลอยนี่ก็มักแพทย์คือกันบ่เจ้าน่ะลูก หรือว่ามักอย่างอื่นบ่บ่แม่นว่าเห็นเอื้อยมักก็สิมักนำ หึ
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารอันเด้เป็นหยังคืออยากเป็นทหารวะนี่
อยากเป็น
โอ้อยากเป็น ป้องกันชาติบ่
โดย
ป้องกันบ้านเมืองเนาะ ความมักพี่น้องเอ้ยความฝันของน้องนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาได้เนาะ
โดย
สู้ๆลูกเอ้ยต้อง อดทนเด้อเนาะ
โดย
อดทนคือเป็นคนดีของพ่อของแม่เด้อตั้งใจเฮียนเนาะ
โดย
ตั้งใจทำตั้งใจเฮียนแล้วก็อนาคต อาจจะดีในภายหน้าเนาะพา
โดย
แม่แล้วก็พาแม่ตู้ สร้างซา ดูเหตุเวียกเหตุการณ์อะไรไปทางใดก็ได้ เนาะ
โดย
คือตอนนี้ก็พ่อก็ได้แยกทางกันแล้วก็ให้ทั้งน้องสองคนแหละตั้งมุกตั้งใจเด้อเนาะ
โดย
ถ้าว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เบิ่งอยู่กะถ้าอยากสดอยากช่วยทั้งน้องเพิ่นกะสดช่วยได้เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าทางน้องแฝดเนี่ยก็เป็นเด็กที่น่าสงสารพี่น้องเอ๋ย ก็คือครอบครัวของพ่อแม่นี่ก็ได้แยกทางกันแล้วแล้วก็
โดย
คือในครอบในครัวเรานี่ก็บ่มีหยังไฟผ้าก็บ่มีเนาะแล้วก็ข้าวน้ำจำปาก็บ่มีกินพี่น้องเอ๋ยซุมื้อนี่ก็ได้ มีแต่แม่ไปหารับจ้างพอได้เงินมาซื้อข้าวแล้วก็ เฮ็ดเวียกไปวันๆเนาะ
โดย
หาหน่อไม้หัวมันพอได้มาเลี้ยง ลูกสาวแล้วก็แม่ใหญ่นี่เลยพี่น้องเลย ก็เป็นแต่รู้ตนสงสารอยู่ตอนนี้ก็ได้เนาะก็ ค่อยๆสู่กันไป ก็สิประมาณนี้เด้อน้องพลอยน้องลอย
โดย
โดยก็ สิ อัปเดตพาพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิงเฮือนเพิ่นจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาครั้งแรกมื้อนี้ก็ได้แม่น้องมินตาก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อหาน้องพลอยน้องลอยนี่ก็ได้เนาะ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิงติดตามรับชมนำกันเนาะถ้าหากว่ามีผู้ใดใจศรัทธาอยากสดอยากช่วยทางน้องก็ติดต่อมาหาทางแม่น้องมินตาก็ได้เด้อเนาะเพราะว่าน้องพลอยน้องลอยนี่ก็ยังบ่มีโทรศัพท์บ่ลูก
ยังบ่มี
โดยยังบ่มีโทรศัพท์ยังบ่มีหยังดอกเนาะเพราะว่า เงินคำสิซื้อข้าวน้ำจำปาก็ยังหายากแล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นนี่แหละ
ก็ ผู้ใดอยากสนับสนุนหรือว่าอยากอุดหนุนทางน้อง อยากซื้อชุดนักเรียนบ่ ซื้อปึ้มซื้อสอให้ทางน้องเพิ่นกะติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ กะทางน้องนี่ก็มีความฝันไกลอยู่ อยากเป็นแพทย์เป็นหมอพุ่นละเพิ่นว่า
โดย
กะจังใดก็สู้ๆหลายเนาะ
โดย
โดย กะสิประมาณนี้พี่น้องเลย สบายดีก็ละ
สบายดี
โดย อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของน้องพลอยน้องลอยเพิ่นพี่น้องเอ๋ยเนาะ เฮือนน้องฝาแฝด เฮือนน้องสาวฝาแฝดสองคนนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย กะสิประมาณนี้ เฮือนซานแล้วกะไฟฟ้าก็ยังบ่มีพี่น้องเอ๋ยเนาะ น้ำในก็ตั้งยังขอใช้น้ำเพื่อนบ้านอยู่ ตอนนี้ก็ได้ ก็เป็นตาลุตนสงสารอยู่ทางน้องสองคนก็ได้ ก็คือครอบครัวก็ได้ พ่อแม่ก็ได้แยกทางกัน ไม่ไม่บ้านมานี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเฮือนของเพิ่น โอเคพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตากะพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตทางเฮือนน้องแฝดวันนี้กะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ต้องขอแสดงความขอบคุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ในเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจได้ทำคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย โอเค ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี